สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นกันครับ บาเยิร์นสเปซสื่อเยอรมันโต้ตอบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อต่างๆ ที่กำลังมีกับฟลอเรียนเวียสสำหรับผลงานที่สโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันวัย 22 ปี ถูกวิจารณ์และล้อเลียนในเรื่องที่เขายังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมหงส์แดงได้เลย นับตั้งแต่ย้ายมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หากย้อนกลับไปจำตอนที่ติอาโกอัลคันทาราอยู่กับลิเวอร์พูลได้ไหม เขามีความสำคัญกับทีมแทบทุกครั้งที่ลงสนามเสมอ และสำหรับฟลอเรียนก็เช่นกัน เขาก็สร้างผลกระทบที่คล้ายคลึงกันให้กับทีมลิเวอร์พูล เขาไม่จำเป็นต้องทำประตูหรือแอสซิสต์ถ้าคุณติดตามดูทีมลิเวอร์พูลเลยเป็นประจำในเวลานี้ คุณจะเห็นคุณภาพและความสำคัญของเขา การที่ทุกคนหันไปโฟกัสและสนใจจำนวนประตูของฟลอเรียนเวียสเหมือนกับว่าเขาเป็นกองหน้าหรือปีกนั้นดูแปลกๆ ทั้งที่เขาคือผู้เล่นที่ทำเกมให้ไหลลื่นอยู่เสมอ ล่าสุดเขาพิสูจน์มันอีกครั้งในเกมเอาชนะอินเตอร์มิลานยังไงล่ะ ฟาบิซิโอ โรมาโนมีรายงานข่าวว่า สโมสรยักษ์ในลีกซาอุดิอาระเบีย ยังคงให้ความสนใจในตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างมาก แม้ว่าเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ตาม เมื่อวานนี้โอมามัคคาบี ประธานสมาคมลีกอาชีพของซาอุดิอาระเบีย ยืนยันว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างมาก อย่างไรก็ตาม โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเอเย่นของเขายังไม่ได้เจรจากับสโมสรใดเลยในขณะนี้ เดวิด ออนสตีนจาก The Athletic ความเข้าใจโดยทั่วไปคือ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ทำการแสดงความคิดเห็นของเขาออกไปอย่างรุนแรง นั่นอาจเป็นเพราะเขาต้องการบีบให้สโมสรขายเขาออกไปจริง ๆ หรือเพราะเขาต้องการกดดันการทำงานเพิ่มของอาร์เนอร์เทนฮัมเท่านั้น ลิเวอร์พูลยืนยันว่าพวกเขาไม่ต้องการขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมไป ผู้บริหารระดับสูงของสโมสรชี้ให้เห็นว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์มีสัญญากับสโมสรจนถึงซัมเมอร์ปี 2027 และการที่เขาไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในช่วงหลังนั้น ถือเป็นเพียงมาตรการชั่วคราวเท่านั้น พวกเขาต่างรู้สึกประหลาดใจกับความเร็วที่เรื่องราวต่างๆ คลี่คลายไป แต่ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้เป็นตาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้ว และเขาต้องบอกสโมสรว่าเขาตั้งใจอย่างไร ถ้าเขาต้องการย้ายทีม เขาต้องอธิบายขั้นตอนต่างๆ ให้ชัดเจน แล้วลิเวอร์พูลจึงจะสามารถตอบสนองในสิ่งที่เขาร้องขอได้ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีการยอมรับด้วยว่า หากท่าทีของซาลาห์ยังคงแข็งกระด้าง และไม่สามารถหาทางออกได้ สถานการณ์ก็จะเลวร้ายจนไม่อาจยอมรับได้ สตีเวนเจอราร์ดออกโรงแนะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้ปิดประตูคุยกับอาร์เนอร์แบบตัวต่อตัวไปเลย เพื่อแก้ไขสถานการณ์ของเขาในเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าเขาเสียใจมากที่ไม่ได้ลงเล่น ซึ่งผมเคารพในความรู้สึกของเขา แต่คำพูด2-3ประโยคเกี่ยวกับการโยนความผิดให้คนอื่นนั้นไม่ถูกต้อง เขาต้องถอยห่างจากเรื่องนั้น เขาต้องจัดการเรื่องนี้กับผู้จัดการทีม เราทุกคนเคยควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ในฐานะนักฟุตบอล เราทุกคนเคยทำเรื่องที่ใช้อารมณ์ ผมรู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปและทุกอย่างสงบลง โมจะพูดว่า ผมไม่น่าพูดแบบนั้นเลย บางทีผมไม่ควรพูดแบบนั้น ผมใช้อารมณ์ไปหน่อย ผมใจร้อนไปหน่อย ในฐานะที่ผมเป็นแฟนบอลและอดีตผู้เล่น ผมอยากใช้เหตุผลในการตัดสินและทำให้สถานการณ์สงบลงบ้าง ซาร่าเป็นนักเตะระดับท็อป เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลิเวอร์พูล และเขาช่วยให้เราคว้าแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เราต้องรักษามันไว้ และไม่มีใครอยากให้สถานการณ์ปัจจุบันดำเนินต่อไป ยกเว้นว่าปัญหาจะเลวร้ายกว่าที่เราคาดคิดไว้ มาร์ก้าอ้างว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในเวลานี้ นั่นเป็นเพราะเขาถูกสโมสรลิเวอร์พูลและเจอเก้นคล็อปอยู่ใช้งานมากจนเกินไป ณ ตอนนี้เหล่าผู้บริหารระดับสูงบางคนของเรอัลมาดริดรู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับผลงานของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในช่วงเวลาที่อยู่กับสโมสร แม้จะมีรายงานว่าได้รับค่าตอบแทนสูงถึง 320,000 ยูโรต่อสัปดาห์ แต่ผลงานของเขากลับไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริงของทีมด้วยซ้ำ อาการบาดเจ็บนั้นเกิดขึ้นกับเขาไปแล้ว2ครั้งหรอ นั่นเป็นสัญญาณอันตราย พวกเขาต่างมองว่าลิเวอร์พูลและเจอเก้นคล็อปนั้น อาจใช้งานเขาหนักจนเกินไปในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา และตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาอาจจะเลยจุดพีคของการเล่นฟุตบอลไปแล้ว คำถามคือเทรนต์อาร์โนจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ หรือนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการตกต่ำ ความกดดันมีมากขึ้น และเวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีแล้วสำหรับเขา ซาชาตโวลิเอรีรายงาน เอซีมิลานได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นเพื่อขอซื้อตัวอาลิซองเบเกอร์ ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลแล้ว เอซีมิลานได้เริ่มเจรจากับเอเย่นส่วนตัวของผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนวัย 33 ปีรายนี้แล้วเช่นกัน โดยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า พวกเขาต้องการดำเนินการอย่างรวดเร็ว จังหวะเวลาอาจลงตัวพอดี จากการที่ลิเวอร์พูลพร้อมจะอนุมัติการย้ายทีมของเขาในซัมเมอร์หน้า ขณะที่เขากำลังจะหมดสัญญาในปีสุดท้าย แม้ว่าหงส์แดงจะมีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาลก็ตาม เนื่องจากว่ามิลานกำลังเตรียมรับมือกับการเสียไม้ไมยาน ผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนปัจจุบันหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยที่เชลซีเป็นทีมที่ตกเป็นข่าวว่า สนใจในตัวนักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้มากที่สุด อลิซองย้ายมาจากโรม่าไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2018 ด้วยค่าตัวที่สูงที่สุดในโลกสำหรับผู้รักษาประตูในขณะนั้นถึง 67 ล้านปอนด์